โยมาอยู่กันในเกม Rogue Company กันอีกแล้ว นะครับผม โอเคครับผมวันนี้จะมาเล่นพกนั่นแหละพกที่จะเล่นไว้เมื่อวันก่อนพกนี้นะ Exclusion นะครับวันก่อนไม่ได้เล่นโดนแย่งตัวไป แต่วันนี้จะมาเล่นละกัน โอเคงั้นเดี๋ยวไปเลยในเกมกันเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับผม จัดไปลุยเลย มาอยู่กันเกมไปเรียบร้อยนะครับผมอยู่กันในด่าน Warnet Mexico โอเคเล่นพกนี้แบบ ทั้งเกมนะครับไม่มีเล่นปืนหลัก พกมีด พกมีดระเบิดแล้วกันแต่ผมอัพพกมาแค่ขั้นสองก่อนแล้วก็ซื้อขวานมา เพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้ไง ของมันจำเป็นต้องใช้ครับผมพก Executioner นะครับผม Executioner นี่นะครับ จะไป ลุยเลยเล่นอยู่กับตัวเซงนะครับตัวที่สามารถชุบเพื่อนได้เอ้า เช่นนั้นมาถึงโดนยิงเลย มาถึงต้องชุบเลยอ่ะ โอ้ทีม ทีมดีครับแบบนี้ เจอตัวหนึ่ง มันยังไม่เห็นผมนะ เดี๋ยวผมรอมันโผล่หัวก่อน เหมือนมันจะรู้ตัวว่ะ โอเค เอาขวานไปแดกแล้วกันรู้ตัวดี รู้ตัวดีไง เฮ้ยทำไมทีมกูตายรัวๆวะ โอ้โห ทีมผมตายยับยับเลยอะ เสียงมันมีคนมา หูฝาดนี่ว่ะ โอ้ ทีมดีอีกแล้วว่ะ ดีครับแบบนี้ทีมแบบนี้ผมบอกเลย โอ้กูยังไม่ทันได้เล่นเลยจะแพ้แล้วเหรอ ใครมันยิงอะไร อุ้ยโอ้โหเกือบตายห่า มาเลยมาเลยขวานพร้อม มาเลยเอ้าไม่โดนเหรอ โอ้โหเกมดีอีกละ ทีมแม่งก็ดีจริงๆเลยดีจริงๆเชียว โอ้ประจำผมได้ทีมแบบนี้ โอเคตัวนู้นเริ่มยิงบ้างละ ขอสิบห้าตัวก็พอกับพกนี้ครับผม พกลายอะไรก็ไม่รู้ลายคริสต์มาสอะไรสักอย่างเลย โอ้
We have five lives left.
โอเคกูยิงไปแทบตายครับผมมันยิงนัดเดียวได้คิวเลย ตัวนู้นเดินไม่ดูทางแล้วนะ
Objective acquired.
โอเค ไหนตัวเดินไม่ดูทางอยู่ไหนละ ตายยังเนี่ย โอเคมึงยืนนิ่งๆดิ โอเคตายไป
Objective lost.
โอ้โหทีมเฮียอะไรก็ไม่รู้ ได้มาสามละ โดนไปหนึ่งครับผมเจ็บอยู่ เจ็บอยู่ตายไป เจ็บอยู่สบู่ไทย โหมันชุบอีกละ ตายดิ สวย หัวหลุดครับผม อีกตัว อย่าโผล่มั่วๆนะครับ ทีมมันสไนเล่นสไนอยู่ แต่เรายึดจุดได้ละ ยึดจุดยุทธศาสตร์ละ อุ้ย
We're out of reinforcements.
ไม่ตายอีกเหรอ
The enemies have five reinforcements remaining.
โอ้โห ตายครับพี่ สวย เฮ้ย ตัวนั้นโดนใครยิง อุ้ยอุ้ยโอ้โห ชิบหาย เกือบโดน เกือบตาย แล้วกระสุนจะหมดแล้วไง กระสุนเหลือเก้านัดครับผม ได้เลยมึง ถ้ามึงเก่ามากก็ได้เลยนะ อย่าวิ่ง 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 สวย อย่ายิง สวย ขอพกหน่อย
Enemies are running low on reinforcements.
ขวานผมก็ปาไม่โดนเมื่อกี้ อยู่ไหน อยู่นี่ไง ต้องใช้พกของมันครับผม ต้องใช้พกของมันและจันเจ้า จันเจ้าเอาระเบิดไปแดง โอเค เฮ้ยพลิกกลับมาชนะได้อยู่ โอเค ตัวไหนมันทำห้าวนักหนา ผมเจอแล้วนะ แต่ผมมันจะจะใส่เลย โอเค โอ้โห ไม่โดนอ่ะ ตัวไหนทำห้าวนักหนาแล้วไปไหนแล้ววะ โห เอาเหลือหนึ่งหนึ่งละ แล้วผมมีแค่พก แค่พกกะโหลกกะลา โห พลาดไม่ได้ พลาดไปโดนมันสวนแน่ อุ้ย เจ็บนะ เจ็บนะ แต่ผมปาขออ้า
Friendlies eliminated. That's gonna hurt our reputation.
ถามจริง คือย้อนไปดูคือกูปาไม่โดนหรือเกมมันอะไรวะน่ะ โอ้โห เกมดีอีกหนึ่งดอก จะบอกให้ โอ้โห ปาเต็มหัวครับผม แต่ไม่เลือดไม่ลดสักหยด โอเค จากจะชนะครับผมพลิกเป็นแพ้เลย เกมเขาดีครับผม แล้วพกนี้กระสุนมันก็น้อยด้วยนะ โอเค ได้มาเจ็ดตัวละ ขอสิบห้าตัวก็พอละ ถ้าให้เพิ่มก็ดี แต่ตั้งเป้าไว้สิบห้าตัว ตั้งสายันไว้นะครับ เป้าสายันไง โอเค
We've lost the objective.
เน้นหัวดีกว่า เฮียนี่เก๋าจัง เก๋าจริง เก๋าจริงไม่ได้พูดเล่น โอเค นี่ไง อันนี้เขาเรียกว่าโดน
We have control of the objective.
โดนเต็มประตู
Defend it.
โอเค มาดิ โอ้โห ผมก็งง ปาไม่โดนเฉย ไม่ใช่ปาไม่โดน ปาโดนแต่ไม่ตาย เกมเขาดีไง
Enemy spotted.
เฮ้ยมันยึดตรงไหน มันยึดจุดเราตรงไหน โอ้โหอยู่ตรงนู้นหมด ตู้มโอ้โหไม่โดนอ่ะ สงสัยจะไกลไป ไอ้ตัวนู้นยังไม่ตายนะ ยิงมันให้ตายสวย ไปไล่ล่า ไล่ล่าพวกหน้านอนครับผม ไอ้พวกหน้านอนมาละ ผมสัมผัสได้ ผมได้ยินเสียงความกลัวของมัน โอเค ไหนวะไม่มี โอ้โห แล้วมันเล่นกันตรงไหนเนี่ยผมหาใครไม่เจอเลย เจอหนึ่งว่ะ
Enemies have five lives left.
เอาไปตายดิ โอเค มึงเก่ามากไง โดนขวานผมไปหลายดอกแล้วตัวนี้ <laughs> ผมบอกแล้วถ้าเก่ามากก็โดนไป เอาอีกอ่ะ มันจะเอาอีกนะ มันยังไม่เจ็บไม่จำ โอเค มันไปละ สงสัยมันจำ เข้าใจว่าเด็กมันกลัว ไปไหนเล่า ไอ้บ้า ไอ้บ้าไอ้บอ ใครมันจะชุบ ด้านหลังมีคน
Control of the objective. Defend it.
ใครยิงมึง ใครยิงมึง โอเค
You're out of lives.
โอ้โห มันยังขึ้นไปได้อีก โอ้ เกม อุ้ยเฮียอะไรเนี่ย อุ้ย โอ้โห เอ้ย ตัวนี้อีกละ ทำไมปลามันไม่โดนวะ ไม่เข้าใจ ตัวอื่นผมปลาโดนหมดนะ ไม่ว่าจะซิกแซกซุกซัก ตัวนี้ซิกแซกนิดหน่อยผมปลาไม่โดนละ แต่ผมได้มาสิบสองตัวละ โอเค ตัวสุดท้ายครับผม อุ้ย เอาอีกแล้ววะ กดดิ โอ้โห
Five lives.
อะไรทำไมผมปาแม่งไม่โดนวะ ไม่เข้าใจว่ะ มันไม่ได้โหดอะไรเลยนะ แต่ผมปามันไม่โดนเนี่ย
All opponents eliminated.
โอเคสวย
Great work, team.
ชนะได้อยู่ต่อ มา ตกลงมาเล่นพกหรือมาเล่นไอ้นี่เนี่ย เล่น เล่นมีด ได้คิวมีดเยอะกว่าพกอีก แต่ก็แบบ มันก็ต้องใช้แบบปะปนกันไปนะ พกอย่างเดียวคงไม่ไหวจริงๆ เกมแบบนี้ครับผมสังคมแบบนี้ เล่นแค่พกอย่างเดียวคงไม่พอ ต้องมีอาวุธเสริม กันนิดนึง ต้องมี add-on ไง add-on เพิ่มเติมครับผม ดีทีมเราช่วยกันยิงนะ โอ้โห มา เริ่มเกมมาเนี่ย ผมเห็นมันตายตัวแรกไง ผมว่าเอาแล้วไอสัตว์ทีมกู ชิบหายแล้วควายเอ้ย แต่ยังดี โยนระเบิดไปก่อน เผื่อมีคนเดิน คนเดิมๆ เข้ามาเดินเข้ามา ขอพกขอพก โอเค อุ๊ยโอ้โห ได้เลยตัวนี้กวนตีนละ ผมไม่ชอบละ โอ้โห คือมายิงเป่าหัวผมเน้นๆน่ะ
Enemies have the objective.
โอ้โห ได้เลยมึง ตึงเหรอ เฮ้ย มันมีคนชุบขึ้นมา นี่ไง ไอ้ตัวนู้นอ้อมไปไหนแล้ววะ
Control of the objective. Defend it.
ตายอ่ะ อะไรกูปาไม่โดนอีกแล้ว มาดิสัตว์ มาดิสัตว์ ยิงมัน โอ้โห หลังก็มีหน้าก็มา โอ้โห ตายครับ เออ ยอมให้มันไป ไอ้ตัวนั้นผมยังฆ่ามันไม่ได้เลย ตัวเหี้ยเนี่ย ไม่รู้เป็นไร เกมบั๊กหรือเปล่า ขวานผมมันก็แบบ คือผมปาให้โดนมันก็ไม่โดนสักที ปาโดนก็ไม่ตาย ทีมมันออกไปหนึ่งตัวครับผม ตัวอะไรออก ตัวดิมมานี่หว่า เนี่ยตอน เอ้า นึกว่าไม่ตาย อันนี้คือเต็มแล้วนะ เต็มกว่านี้ไม่มีแล้วนะ แล้วขวานผมหายไปด้วยไง ดูดิ โคตรโกง โคตรโกงกันหน้าด้านๆ ไปแล้วไงมัน ไปไหนวะ โอเค สวย ชุบไป ควานผมโดนแม่งเอาไปด้วยไง โอ้โห เหลือแค่ตัวเปล่า นี่ไงขวานได้มานี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก่ามากๆนะเรา เก่ามากๆนะเรา อุ้ย เอาอีกแล้วอ่ะ ได้เลยมึง
Enemies have five lives left. Keep up the pressure.
ได้เลยมึง โอเค รอบนี้กลัวมึงได้ สัตว์ ขวานผมป้าไปไหนแล้ววะ อ๋อ นี่ไง เจอละ อุ้ยอุ้ยโอ้โห เกิน ได้มาสิบหกตัวแล้วนะ โอเค ถือว่าไม่ธรรมดาอยู่
Defend it.
ไม่ธรรมดาอยู่นะปู่ โอ้โห ได้ ผมไม่ชอบเลยพวกทำตึงอะ มันทำเก่าไง แต่มันไม่รู้ประสิทธิภาพของตัวเองหรือเปล่า โอเค ไป มันยิงไปยี่สิบเอ็ดตัวแล้วนะ ผมเพิ่งฆ่ามันได้ไปไม่กี่ตัวเอง
Five lives left. Make them count.
ไปไหนเล่าไอ้ควายเอ้ย เฮ้ย ไปไหนวะ
Lost the objective. Objective acquired.
ไปไหนของมันวะ เอาเจอ กระโดดอยู่เมื่อกี้ โอเค โอ้โหเอ้ย โดนแย่งอีก กูยิ่งเล่นปืนยิงยากๆ มันก็แย่งกันเก่งจัง มา ขวานผมพร้อม ระเบิดพร้อม พกพร้อม เพชรย้อม โอเค ไป เอาที่มันหายหมดเลยทีนี้ ชุบไปก่อน เจอหนึ่ง ตัวนี้ด้วย ตัวทำตึง เจอตัวทำตึงด้วย ไปไหนล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกินไป เกินไป ฮ่าฮ่าโอเค เกมดี เกมเขาดีครับผม ปาเต็มหัวสองรอบไม่ตาย โอเค เกมดีจริงๆ ผมบอกเลย คือปาขวานใส่มันขวานหักเลยอะ คิดดูเลย เจอว่ะ เอ้า สามรอบ
All enemies have been eliminated.
โอ้โห เกมเขา ดี ครับผมผมปาโดนสามรอบนะ
That's one way to do it.
มันไม่ตาย เกมดีไหม คิดดู มา
Let's close this contract out.
หมดคำ หมดคำสีว่าว โอ้โห อย่างเซ็ง ปาสามรอบไม่ตาย โอ้โห ทำไงล่ะครับแบบนั้น โอ้ คือโดน โดนชัดเจนเลยใคร มันไม่โดนยังไง ดังปัก เสียงดังปักเลยอ่ะ เสียงขวานโดนตัว สามรอบครับผมไม่ตาย รอบแรกนี่คือ แทนที่ผมจะชนะสามศูนย์นะ ไอ้